ด้วย ดูให้ดีนะ เอออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้สนิทสนมกลมเกลียวกันนะคะ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่บุตรหลานของท่านนะคะได้เข้ามาสู่วัดพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะล่าสุดเรามีผลคะแนนนะคะว่าสจลติดอันดับอะไรคะพี่ลูกปัด
เป็นสถาบันนะคะมหาวิทยาลัยนะคะการศึกษาของรัฐที่นะคะนักเรียนอยากเรียนมากที่สุดเลยนะคะ
ทั้งหมดหกสาขาด้วยกันค่ะ
หกสาขาด้วยกันนะคะ อันนี้กลับไปขิงวงตระกูลได้เลยนะคะ ว่าลูกฉันนั้นได้อยู่สถาบันที่คนอยากเรียนมากที่สุดเลยนะคะอาจารย์ก็หน้าตาดีด้วยเช่นกันนะคะ กลัวหลับนะคะอ่ะเป็นคิวไหนต่อคะเนี่ย นะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้มาโดยพร้อมกันแล้วนะคะ จริงๆหลายๆท่านนะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนเนี่ยส่งไลน์มาว่ายังหาที่จอดรถไม่ได้ จริงๆเราจัดที่จอดรถไว้ให้ตรงหอห้าพันนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันที่ลูกๆของท่านรับปริญญาเนี่ยเราจะไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีรถเวียนมาให้แล้ว ก็ถ้าเกิดท่านกำลังตามเข้ามานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยทยอยให้ข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับในช่วงแรกนะคะ เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมนะคะ วี ที อาร์ ของสถาบันของเราก่อนดีไหมคะน้องแก้มเนอะ
ดีเลยค่ะจะได้เห็นว่าสถาบันของเรานะคะมีทิศทางเป็นอย่างไรพัฒนาไปถึงไหนนะคะทำไมทุกๆคนถึงอยากเข้ามาอยู่ในสจลของเรานะคะแล้วเราวิสัยทัศน์ที่สำคัญของเราคือการก้าวไปสู่ The World Master of Innovation
ถ้าได้นั่งข้างบนจะชัดเจนมาก นั่งข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อให้รู้จักกับสจลมากยิ่งขึ้นค่ะเชิญรับชมค่ะ
เชิญค่ะ
กว่า หกสิบสี่ ปี ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเติบโตคู่กับสังคมไทย ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ หกสิบสี่ ปี พระจอมเกล้าลาดกระบัง เราจะก้าวสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมหรือการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราจะลุยไปด้วยกันครับ
Global Citizen สร้างนักศึกษาที่มีศักยภาพและมีความสามารถในการแข่งขัน สร้างหลักสูตรทันสมัย หลักสูตรแบบสองปริญญา ผลักดันให้นักศึกษาเริ่มทำโปรเจกต์ตั้งแต่ปีหนึ่ง ประเมินผลด้วย Skill Mapping และ Transcript เพื่อผลิตบัณฑิตที่พร้อมทำงานได้จริง เรามุ่งพัฒนาทักษะทั้ง Hard Skills และ Soft Skills แก่ประชากรทุกช่วงวัยผ่านสำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เค แอล แอล ซี ในรูปแบบกิจกรรมสำหรับเด็ก Kids University KMITL Master Class การเรียนออนไลน์เพื่อสะสมเครดิตได้ และ Platinum Academy กิจกรรมวัยเก๋ารวมถึงหลักสูตรด้าน coding จาก สี่สิบสอง Bangkok อีกด้วย Global Innovation จากการเรียนรู้สู่นวัตกรรมเพื่อประเทศแข่งขันเวทีโลก สนับสนุนและยกระดับคุณภาพงานวิจัยและนวัตกรรมสู่ระดับแนวหน้า ร่วมกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อผลงานวิจัยหรืองานสร้างสรรค์ได้รับการเผยแพร่อ้างอิงในระดับนานาชาติ รวมถึงนวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชากร เรามีโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เพื่อการวิจัยนวัตกรรมการแพทย์ และเพื่อโอกาสด้านสาธารณสุขที่เท่าเทียมของคนไทยทุกคน Global Learning วิทยาเขตชุมพรด่านช้าง ดินแดนแห่งการเรียนรู้ สร้างวิทยาเขตชุมพร และพื้นที่สถาบันที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครบวงจร ร่วมกับชุมชน โดยใช้โมเดลเศรษฐกิจหมุนเวียน มุ่งเน้นการพัฒนาด้านเศรษฐกิจชีวภาพ Global Infrastructure เพิ่มคุณภาพชีวิตของบุคลากรและนักศึกษา ที่นี่เราใช้ชีวิตในแบบดิจิทัล ทั้งการเรียนและการทำงาน ด้วย KMITL U App ทั้งด้านการเรียน กีฬา และการเดินทางในสถาบัน เรามุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว ทางสภาพแวดล้อม และการใช้พลังงานสะอาด เช่น การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตามอาคารต่างๆ Global Management คนพร้อม ระบบพร้อม วิ่งไปด้วยกัน ด้วยธรรมาภิบาลมุ่งให้มีระบบการบริหารจัดการภายในสถาบัน ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จัดการองค์กรด้วยข้อมูลสารสนเทศ Data Driven Organization อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยสำนักบริหารจัดการข้อมูลดิจิทัล เค ดี เอ็ม ซี KMITL Data Management Center จากห้า Global Index และความมุ่งมั่นตั้งใจลุยทุกงาน ตามค่านิยม Fight ขององค์กร Futurist Ignite Greatness Honor Team Spirit เพื่อให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ The World Master of Innovation เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสังคมไทยต่อไปในอนาคต
และนี่นะ